สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง เคล็ดลึกสวิงเทรดครับที่ มีคนเขามาอธิบายนะครับทำให้เราได้เห็น เคล็ดสำคัญในเชิงปฏิบัติของการสวิงเทรดนะที่ผมว่ามือใหม่จำนวนมากไม่รู้นะฮะผมเองก็ เพิ่งมาตกผลึกไม่นานนี้เองครับ ทำไมนักสวิงเทรดที่ปั้นพอร์ตระดับ 100% ทุกคนถึงอยู่ในภาวะ Drawdown เกือบตลอดเวลาครับ นี่เป็นข้อสังเกตที่ผมไปได้จาก Twitter นะครับหรือว่า X นะฮะ น่าจะเป็นคุณ SIM Trading เขาทำไว้นะฮะ ก็บอกว่า ความเข้าใจเกี่ยวกับ Drawdown ในมุมมองของ Swing Trader หรือว่า นัก Swing Trade นั้น คลามิกกี้บอกว่านะในฐานะนัก Swing Trade นั้นเรามักจะอยู่ในช่วง Drawdown เกือบตลอดเวลา ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น บอกก่อนนะว่าการ drawdown นั้นเป็นลักษณะของการที่ พอร์ตของคุณนะครับ มีการเรียกว่ากำไรลดลงอ่ะพูดง่ายๆนะ สมมติ วันก่อนพอร์ตคุณ 10,000 บาทเนี่ย พอร์ตรวมนะได้ พอร์ตรวมคุณ 10,000 บาทแต่ว่า วันเนี้ยมันลดลงเหลืออยู่ที่ 9,000 บาทเนี่ยเรียกว่า drawdown เนี่ยนะ drawdown หรือบางทีอ่ะ บางคนนะ ต้นเดือนเนี่ยนะ คุณต้องตัดขาดทุนต่อเนื่องครับพอร์ตจะ drawdown เป็นอย่างมากครับนะจะเป็นอย่างนี้นะ drawdown อ่ะทำไม จึงเป็นอย่างนั้นนะทำไมนัก swing trade จำนวนมากนะ จึงต้องอยู่ในภาวะ drawdown เกือบตลอดเวลา เหตุผลข้อแรกที่สำคัญมากคือว่าการตัดขาดทุนนั้น จะเกิดขึ้นเร็วและก่อนครับ สำคัญนะครับ ประเด็นที่ผมว่าน่าจะ ช่วยเปิดโลกให้กับมือใหม่จำนวนมากนะว่า ถ้าคุณ มาสายสวิงเทรดแล้วนะถ้าคุณเป็นนักเทรดนั้น การตัดขาดทุนนะฮะการ drawdown เป็นเรื่องธรรมดานะคุณต้องยอมรับให้ได้ครับ ถ้าคุณเทรดตามระบบนะครับ คุณจำเป็นต้องเจอการ drawdown ครับ แนะนำนะครับ eBook ผมนะฮะ ล่าสุดนี้มีชื่อว่านะ คิดและสวิงเทรดเป็นระบบแบบพี่แดนนะครับ ลดราคา 20% จากปกฮะ 15-17 มกรานะสามารถซื้ออ่านได้นะครับ พี่แดนก็คือพี่แดนแซงเจอร์นะ ผมได้ ทำการเรียกว่าเจาะลึกแล้วกันทำความเข้าใจแล้วก็เอามาเรียบเรียง ผ่านการทำความเข้าใจว่าถ้าแกเทรดเป็นระบบนั้นแกควรทำอะไรบ้างแล้วก็ แกมีหมดนะ ผมก็เอามาทำความเข้าใจเอามาขยายความแล้วก็เอามาแชร์ให้คุณได้อ่านกัน มั่นใจว่ามันจะเป็นเหมือนกับ vision ครับ ปีนี้ผมจะมี roadmap ว่าผมจะทำเกี่ยวกับการแกะวิธีคิดนะ แกะแนวทางการเทรดของยอดนักเทรดที่ปั้นพอร์ต 100% ซึ่ง ผมจะเลือกคนที่ผมอยากจะเป็นเหมือนนะ ดังนั้นเนี่ย ผมจะเลือกกลุ่มนั้นก่อน เพราะว่า มันตรงจริตผมไง พี่แดนเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากจะเป็นเหมือนผมเลย เริ่มต้นด้วยแกเนี่ยเล่มแรกนะฮะ เป็นซีรีส์นะ ซีรีส์ เคล็ดลึกสวิงเทรดนะครับ สามารถอ่านได้ ถ้าท่านชอบเล่มนั้นเล่มนี้ก็ จะมีไอเดียที่ลึกซึ้งแล้วก็มีความเฉพาะตัวที่ผมว่าคุณต้องร้องว้าวแน่นอนฮะ มีขายที่แอปเมมาร์เก็ตตัวนั้นนะครับ 15-17 ลดราคา 20% นะครับ การ drawdown ของนักสวิงเทรดทุกคนนะ เกิดจากการที่เขา stop loss ครับ เพราะว่าการ stop loss นั้นจะเกิดขึ้นก่อนเสมอครับ ไม่มีใครซื้อและกำไรทันทีครับ มันเป็นเหมือนกับการ หว่านฮะหว่านพืชฮะ หวังผลนะ แต่ว่า ในจำนวนพืชที่เราหว่านนะครับ swing trade จะมี win rate อยู่ประมาณสัก 30-50% นะฮะ ประมาณนี้แหละ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวที่เสียครับ ครึ่งหนึ่งนะ มักจะรู้ไวครับ นัก swing trade ทุกคนนะ จะรู้ไวว่าหุ้นตัวนี้คือหุ้นผู้แพ้แล้วเขาจะขายทิ้งอะตัดขาดทุนนั้นเนี่ยการ drawdown จึงเกิดขึ้นและต่อเนื่องครับว่าการ stop loss จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ผมมีภาพนี้ให้คุณดูครับ เพื่อคุณเห็นภาพนี้ครับ นัก swing trade ทุกคนฮะ จะมี R ตัวเองฮะถ้ามืออาชีพทุกคนนะจะมี ขนาดความเสี่ยงที่คุณยอมรับเขาเรียกว่า 1R นะ โดยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ 1R ครับ ตัดขาดทุนก่อนครับ stop loss 1 2 3 4 5 6 ตัวครับ บางครั้งเรียก losing streak ใช่ไหมแต่ ถ้าเขา stop loss ที่ 1R นะ เป็นจำนวนมากนะ เพื่อที่จะ คิดผิดเสียน้อย ตัดขาดทุนผู้แพ้ไป เล่มนี้ก็มีบอกครับว่าเนี่ยแนวทางของการออกจากหุ้นผู้แพ้ทำยังไงนะฮะ ผมว่าเคล็ดลึกแบบเนี้ย มันเจ๋งมากแล้วก็มันก็มี ความเป็น character ที่เด็ดขาดนะ ผมว่า character เด็ดขาดเนี่ยพี่แดนเป็นคนหนึ่งที่ชัดเจนมากแล้วก็ ทำแบบที่ว่าเนี่ย มือใหม่ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูนะผมว่า อาจจะทำให้คุณนั้นเปลี่ยน ได้ mindset ได้ vision ที่แบบว่าพิเศษไปใช้งานได้นะ นักเทรดมืออาชีพนะครับคนที่ปั้นพอร์ตระดับ สูงแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกันเล่นเกมคือเขามีเลเวลสูงกว่าเราครับดังนั้นเนี่ย คนที่มีเลเวลสูงนะครับ กว่าคนทั่วไปนะวิธีคิดเขาไม่ธรรมดาครับ เจอเมื่อไหร่ครับนะอย่างผมเองเนี่ยเจอคนที่เก่งกว่านะผมจะ รีบเข้าไป ฟังแล้วก็ศึกษาเขาเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ growth mindset นะฮะเจอคนเก่งกว่าต้องเรียนรู้ครับ หุบปากแล้วฟังเขาแล้วก็ถามให้เยอะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราควรทำถ้าคุณอยากสำเร็จนะฮะเนี่ย การตัดขาดทุนของนักสวิงเทรดจึงเกิดขึ้นเรื่อยๆครับเกิดขึ้นก่อนเสมอครับและต่อเนื่องครับแต่ถึงเวลาหนึ่งครับเมื่อหุ้นผู้ชนะ มันทำงานแล้วมันถึงเป้าเขาจึงขายครับ บางตัวเนี่ยราคาชน trailing stop ก็ขายไปอาจจะได้สัก 2R บางตัวเนี่ย ได้ดีหน่อยแต่ระหว่างนั้นนะก็ตัดขาดทุนแล้ว draw down แล้วครับเนี่ย draw down แล้ว จนกระทั่งหุ้นผู้ชนะ ถึงจุดขายก็ขายไปครับกลับมาละ เรียกว่าพอร์ตกระเตื้องขึ้นแหละ จากนั้นก็ draw down ไปครับตัดขาดทุนแล้วแต่ถึงเวลานึงอ่ะเมื่อหุ้นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่เผยตัวมาแล้วพุ่ง ออกมาพุ่งนะโอ้โหเมื่อนั้นฮะ เมื่อนั้นแหละ equity curve จะพุ่งทะยานเลย นี่เป็นสิ่งที่ สะท้อนแล้วก็ขยายภาพให้คุณเห็นว่าทำไม นักเทรด นักสวิงเทรดที่ ปั้นพอร์ตโตนะ แทบทุกคนนะจะเจอการ draw down ยกเว้นว่า จะมีนักเทรดที่ชั้นเซียนอีกคนหนึ่งที่ผมเห็นว่าเขาไม่ชอบการ draw down มากแล้วก็ไม่ค่อย draw down เลยคือพี่มาร์คมิเนวนี่ครับ แกจะคมฮะ แกจะเข้าคมออกคมมากแต่ ถึงกระนั้นก็ออกแนวนี้เหมือนกันฮะแต่ว่า โดยที่เขาคิดถูกครับเขาจะมีการ progressive exposure เขาจะมีการ scale in scale out นะทำให้พอร์ตเขานั้นพุ่งฮะ เรื่องแบบนี้มีในเล่มนี้นะครับคิดและ swing trade เป็นระบบแบบพี่แดนนะครับลองศึกษาได้นะนี่ฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับสรุปคือว่าทำไมนัก swing trade จำนวนมากจึง draw down ตลอดเวลาเพราะเขา stop loss บ่อยกว่าครับ การ stop loss เกิดขึ้นไวและก่อนเสมอนะฮะ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้อง draw down ที่สำคัญนะครับกว่าที่จะได้ take profit หุ้นผู้ชนะนั่นโอ้ใช้เวลานะ กว่าที่ราคาจะวิ่งครับ หุ้นวิ่งขึ้นอ่ะขึ้นบันได <laughs> แต่ลงมันลงลิฟต์ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดหุ้นลงลิฟต์ไม่ได้ก่อนนะหุ้นขึ้นบันไดเดี๋ยวมันจะ เผยมาเองครับแบบนี้เขาเรียกว่า edge นะครับความได้เปรียบทางการเทรดนะนี่นะ eBook เล่มนี้ บอกคุณนะฮะวินัยผลพลอยได้ของ edge นะครับอย่างผมเองแล้วกันนะผมเนี่ย ผมเทรดหุ้นอเมริกานะหุ้นต่างประเทศนะก็จะมีหุ้นทั้งต่างประเทศ มากมายนี่เป็นของลอนดอนนะของอังกฤษนะ ผม stop loss จำนวนมากครับแต่ไม่ถึงเวลาหนึ่งหุ้นผู้ชนะ มันเผยตัวจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งกว่าจะได้ ระดับนี้นะครับผมใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย ผมใช้เวลาตั้งแต่ผมซื้อโซนเนี่ยน่าจะประมาณต้นเดือนธันวานะ2 เดือนนะ กว่าจะ 100% แต่ระหว่าง2 เดือนน่ะ ตัวนี้ไม่ขายครับถ้าคุณยังไม่ขายมันก็ยังไม่มี เรียกว่ากำไรที่มันเป็นของจริงอะเงินจริงนะเนี่ย พอร์ตผมยังคง drawdown ต่อไปครับแต่ถึงเวลาหนึ่งเนี่ยถ้าผม take ตรงนี้ไปปั๊บเนี่ยมันก็จะดึง ให้ equity curve ผมพุ่งขึ้นมาเลยครับนี่เป็นสิ่งที่ เป็นแนวทางปฏิบัตินะครับที่ผมว่านะไม่มีใครบอกคุณหรอกเพราะว่า คนจำนวนมากนะ influ จำนวนมากไม่ได้เทรดเองนะแล้วก็ ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้เพราะว่าเรื่อง drawdown เป็นเรื่องที่มันน่าอายนะแต่ว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ ถ้าผมเจออะไรนะจะบอกคุณเพราะว่า เรามาเส้นทางเดียวกันละเราไม่ต้องกักกันนะ อยากจะพาคุณนะ ไปถึงจุดหมายที่ เราต้องการไปให้ได้เหมือนกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ต่อมาครับ เมื่อ เรา มีการแบบว่าโฟกัส portfolio เป็นประจำนะต่อเนื่องเนี่ยผมมีวิธีการเทรดนะ แล้วก็ทำ มีการดู equity curve เนี่ยจะพบว่าโอ้โห เราขาดทุนสะสมจำนวนมากเลยเว้ย วันนี้ขาดทุนอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็เมื่อวานขาดทุนวันนี้ขาดทุนโอ้โห ดรอดาวจำนวนมากเลย ถ้าคุณโฟกัสแค่ตรงนั้นนะโอ้โหนะฮะ มีปัญหาครับเพราะว่ากำไรที่เราได้จากผู้ชนะหรือว่า runner นั้นยังไม่ปิดไง มันจึงไม่ทำให้พอร์ตเรากลับมาเขียวไง มันไม่ทำให้ตัวเลขเรากลับมาเขียวนะเนี่ย เราจำเป็นจะต้องนะครับ ปิดตาข้างหนึ่งซะ ปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ มอบความเชื่อมั่นครับฝากชีวิต ให้กับระบบเทรดครับว่า ถ้าคุณเทรดจำนวนมากพอนะ เทรดจำนวนมากพอเป็น10ครั้งเป็น100ครั้งเดี๋ยว ความได้เปรียบนั้นจะออกมาเองครับ มันถึงจุดหนึ่งฮะอย่างนี้อย่างที่ผมเป็นคือว่า ถ้าผม take profit หุ้นที่กำไร 100% เมื่อไหร่นั้นพอร์ตผมพุ่งกลับมาเลย ดังนั้นเราจำเป็นต้องเชื่อมั่น ในเรื่องของการอะไรครับ ในการทนโดยผู้ชนะ ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปถึงไหนแต่ว่าโอ้ถ้ามันเนี่ย เราสามารถล็อกกำไร trailing stop ต่ำไปนะมันมีกำไรการันตีแล้วเนี่ย ถ้า take นะ ตัวเลขกลับมาเขียวสวยแน่นอนดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องอะไรครับจำเป็นจะต้อง ปิดตาข้างหนึ่งโอเคยอมรับว่าตอนนี้รอดาวแต่ว่า ระบบเราอะในพอร์ตเรามันมีผู้ชนะที่รอขายอยู่แต่ยังไม่ถึงเวลาขายรออยู่ ดังนั้นเนี่ย ต้องมองข้ามช็อตและมองภาพรวมครับมองภาพรวมนี่แหละ ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องนี้นะผมมี eBook ที่ชื่อว่าระบบเทรดนะครับ แล้วก็วินัย ผลพลอยได้ของ Edge ช่วยได้นะครับอ่านทำความเข้าใจได้นะ ที่สำคัญครับ คุณคอลัมคีบอกว่านะ เราจำเป็นจะต้อง ให้ความสำคัญและสนใจ expectancy นะครับ positive expectancy นะฮะ ก็คือว่า positive expectancy นั้น มันเป็นการคำนวณ ความสามารถของคุณฮะในการเทรดคุณนะว่าผลลัพธ์ผลงานคุณเป็นยังไงนะ ซึ่ง คุณจำเป็นต้องนะครับ ต้องการ sample size จำนวนการเทรดที่มากพอ ต้องมีความเชื่อมั่นอย่างนี้ แต่ อย่างที่บอกไปครับว่าการที่คุณ swing trade นั้นน่ะ คุณจำเป็นต้อง stop loss บ่อยมากเลย เพราะว่า stop loss เกิดขึ้นไวมาก ถ้าคุณได้ศึกษาได้ดูเรียกว่าเป็นผลงานการเทรดนะ report แต่ละคนของระดับเซียนอย่างพี่มาร์คเมโลนี่ก็แต่ก็มีงานครับว่า เขาจะถือหุ้นผู้แพ้เนี่ย ไม่ถึงสัปดาห์นะ2-3 วันก็ขายละ ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีตรงนี้มากมายครับ ตัดขาดทุนไวมาก แต่ว่าผู้ชนะเขาจะถืออยู่ที่ บางตัว 6 วัน บางตัว 15 วัน บางตัวเป็นไตรมาสก็มีนะเนี่ย ไอ้ตัวที่ เขาเรียกว่า unrealized profit มันจึงยังคง ไม่ออกมาไง นี่แหละ มันทำให้อะไรครับ expectancy คำนวณนั้น คุณไม่เป็นต้องมองระยะสั้น แต่ต้องมองระยะยาวครับ ถ้าคุณมองระยะยาวนะ มีจำนวนการเทรดที่มากพอที่ว่าถ้าคุณ take profit หุ้นผู้ชนะ ที่มันถึงเวลาขายได้นะ รับรองว่าเมื่อนั้นแหละ expectancy เป็นบวกแน่นอนครับ ดังนั้นมือใหม่นะครับทุกคนนะ อย่ากลัวการ draw down ครับ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติ ของการ swing trade ครับ ขอแค่ว่านะ คิดผิดคุณเสียน้อยไปก่อน มีการซื้อหุ้นในแบบที่อะไรครับ มีการทดสอบกระแสน้ำนะ ทดสอบกระแสน้ำ มีการ scale in scale out eBook เล่มนี้มีครับ ช่วยได้ครับ progressive exposure เช่นกันนะ position sizing เล่มนี้มีนะครับ ศึกษาได้ว่าทำ แนวทางที่นักเทรดชั้นเซียนเขาทำยังไงครับ เขาถึงเวลาดอดาวก็เสียน้อยจัง แต่เพราะทำไมเวลาที่เขา take profit ได้กำไรมากมายก้อนโตมากกว่า draw down หลายเท่า มากกว่าที่เขา stop loss หลายเท่านี่ฮะ นี่เป็นเคล็ดลึกที่ผมว่าเป็นเชิงปฏิบัตินะครับที่ ไม่มีใครเขียนครับ เพราะว่า มันเป็นงานที่อ่านเฉพาะกลุ่มจริง กลุ่มเล็กจริง แต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าใครอ่านนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจและศึกษาอย่างลึกซึ้งนะ ผมว่าคุณมีศักยภาพนะ เราเดินเส้นทางเดียวกันละ ผมจะไม่ทิ้งคุณฮะ และคุณก็อย่าทิ้งผมแล้วกัน แต่ผมจะทำไปเรื่อยนะ เจออะไรบอกกันฮะ เราจะไปถึงจุดหมายเดียวกัน แล้วก็ เราจะไปด้วยกันนะฮะ อย่ากลัวการ drawdown ครับ โฟกัสกระบวนการครับโฟกัสระบบคุณฮะ โฟกัสในเรื่องของระบบ ว่าเลยครับ ความได้เปรียบนั้น มันต้องใช้จำนวนการเทรดที่มากพอ เมื่อคุณเทรดมากพอครับความได้เปรียบนั้นจะเผยตัวมาเองครับ กลยุทธ์ของคุณนะครับ ต้องเปลี่ยนแบบนี้ฮะความได้เปรียบไม่ได้เกิดขึ้น ครั้งต่อครั้งแต่มัน อาศัยจำนวนครั้งที่มากพอเสมอนะฮะ ที่สำคัญครับบันทึกการเทรดนะครับ บันทึกไปครับบันทึกการเทรดบันทึกไป อย่าไป โอ้โหวันนี้ขาดทุนว่าฉันไม่อยากลงตัวเลขเลยอย่าครับทำไป ทำไปเรื่อยครับ ให้ความสำคัญกับกระบวนการ ถ้าคุณเทรดตามระบบ ทำตามกระบวนการมากพอนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่ง ความได้เปรียบ จะเผยตัวเองครับที่สำคัญครับ คุณจำเป็นต้องนะครับรู้จัก let profit run นะ runner เนี่ยภาษาที่คุณคอลัมบี้บอกคือ runner ครับผู้ชนะครับ อย่าปิดการเทรดที่ชนะเร็วเกินไปครับ ให้โอกาส การเทรดที่มีศักยภาพได้เติบใหญ่ไปครับเนี่ยผมเองเนี่ยบอกไปนะอวดหลายครั้งกันเพราะว่านานๆเจอทีนะเป็นไง ถ้าคุณสามารถทนรวยตัวหนึ่งได้สัก 100% นะ ความมั่นใจมาแล้ว ความเชื่อมั่นในระบบมาแล้วเดี๋ยวถ้าคุณทำตามระบบมาก ต่อไปเรื่อยนะเดี๋ยว ผู้ชนะ ตัวใหม่ก็จะเผยตัวแบบนี้ออกมาเรื่อยครับดังนั้นเนี่ย ให้คุณเชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นในหุ้นผู้ชนะ ถ้าคุณมีแนวทางคัดหุ้นที่มันใช่ที่มันถูกนะ แล้วมันทำซ้ำได้ history repeat itself ตลอดเวลาเนี่ย ทุกปีทุกเดือนนะคุณมี หน้าเทรดแบบนั้นนะ เฉลยแล้วกัน52 week high พูดง่ายๆนะถ้าคุณมีหน้าเทรด52 week high นะผมมั่นใจว่า คุณจะมี runner ให้คุณตลอดแน่นอนทุกปีแน่นอนครับ ยิ่งคุณเทรดตลาดจำนวนมากหลายตลาดนะตลาดไทยก็มีตลาดเมืองไทยก็ได้ก็เทรดเทรด DR ก็เทรดเทรดต่างประเทศก็เทรดนะผมว่าคุณเจอครับ runner ระดับ 100% มีแน่นอนครับ52 week high นะ เป็นการไม่กักนะบอกตรงนะ <laughs> ไม่มีถ้าคุณเชื่อในระบบนี้แล้วก็เนี่ยใช้ super trend เหมือนผมนะ คุณได้แน่นอนครับคุณเจอ runner ผู้ชนะยิ่งใหญ่แน่นอนดังนั้นนะ โดยสรุปนะครับคือ การที่พอร์ตคุณอยู่ในภาวะ drawdown นั้น ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวครับแต่เป็นส่วนหนึ่งของการปั้นพอร์ตฮะ การเทรดผู้ชนะของคุณนะ the winner หรือ the runner คุณนะต้องใช้เวลานะในการทนรวยได้กำไรก้อนโตจงอดทนกับมัน ถึงแม้ว่าช่วงนั้นคุณจะเจอการ drawdown ทำให้กระแทกตาคุณรู้สึกว่าอุ้ยมัน พอร์ตไม่สวยเลยว่าตัวเลขไม่สวยไม่เป็นไรครับแต่ ถ้าคุณมีระบบเทรดที่มัน work ทำซ้ำได้นะรับรองว่าถึงเวลาหนึ่ง เดี๋ยว runner ครับผู้ชนะนะฮะ จะเผยตัวมาเองและทำให้พอร์ตของคุณนั้นกลับมาได้ positive expectancy เองครับนะฮะ ดังนั้นนะครับ อย่ากลัวการขาดทุนเล็กๆในวันนี้ฮะเพราะว่ากำไรก้อนใหญ่ในวันหน้า จะชดเชยครับ ที่คุณขาดทุนเล็กน้อยทั้งหมดแล้วก็ ทำให้พอร์ตคุณเติบโตได้อย่างแน่นอนนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ